ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลคลองห้า หมู่ที่สอง ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีแนวคิดในการก่อตั้ง เพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าหมาย สาม ประการดังนี้ หนึ่ง เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตและขับเคลื่อนได้จริง สอง ผู้ที่มาเรียนรู้ต้องนำองค์ความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ สาม ขยายผลการพัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ นอกจากนี้แล้วยังมีภารกิจสำคัญอีก สาม ภารกิจ คือ หนึ่ง ให้บริการข้อมูลและองค์ความรู้ สอง เป็นแหล่งเผยแพร่องค์ความรู้ สาม พัฒนาครัวเรือนและหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ กำนันศรีนวลทิพาพงศ์พกาพันธ์ กำนันหญิงนักพัฒนา ซึ่งเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลคลองห้า ได้เล่าว่า ผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์ หลักๆมีด้วยกัน สาม อย่าง คือ หมี่กรอบส้มซ่า น้ำพริกชนิดต่างๆ และผักปลอดสารพิษ แต่ที่ขึ้นชื่อและเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือ สูตรในการทำหมี่กรอบส้มซ่า และสูตรในการทำน้ำพริก โดยหมี่กรอบของที่นี่จะมีความแตกต่างจากที่อื่นๆ เพราะจะนำผิวของส้มซ่ามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และคั้นน้ำส้มซ่าใส่ลงไป เป็นส่วนผสมในขั้นตอนการผัดหมี่กรอบ ซึ่งส้มซ่าจัดเป็นพืชหายากที่มีในบางพื้นที่เท่านั้น ภายในอำเภอคลองหลวงก็มีเพียงพื้นที่ตำบลคลองห้าเท่านั้น โดยมีการปลูกส้มซ่าไว้ภายในบ้าน และมีจำนวนไม่มากนัก ส่วนการทำน้ำพริกเป็นสูตรดั้งเดิมจากบรรพบุรุษที่ตกทอดกันมา แต่ชุมชนได้มีการประยุกต์สูตรเพิ่ม โดยใช้พืชผักสมุนไพรปลอดสารพิษที่ปลูกในพื้นที่ตำบลคลองห้านำมาใช้เป็นส่วนประกอบหลักในการทำน้ำพริก จนกลายเป็นน้ำพริกปลอดสารพิษ ไม่ใส่สีผสมอาหาร สารกันบูด และผงชูรส นำไปสู่การเพิ่มมูลค่าของน้ำพริก โดยมีน้ำพริกวางจำหน่ายในหลายสูตร เช่น น้ำพริกเผา น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาย่าง และน้ำพริกแมงดา เป็นต้น ณ ชุมชนคลองห้าแห่งนี้ ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมเอาไว้จนถึงปัจจุบันนี้ได้ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าสมาชิกภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคลองห้า มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ดี โดยการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคน ซึ่งรูปแบบการเรียนรู้ของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงคลองห้า มี ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดความรู้ โดยการที่สมาชิกมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน เพื่อค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนจะทำขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วเห็นตรงกันว่าควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน เพื่อความมีเอกลักษณ์และมีจุดเด่นที่แตกต่างไปจากชุมชนอื่นๆ สอง การแสวงหาความรู้ สมาชิกมีการแสวงหาความรู้จากทั้งภายในและภายนอกชุมชน โดยมีการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจากทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน และจากหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาถ่ายทอดให้กับชุมชน เช่น มหาวิทยาลัย พัฒนาชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนต่อไป สาม การแลกเปลี่ยนความรู้ สมาชิกมีการแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการ คือมีการประชุมกลุ่มทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างไม่เป็นทางการ ตามวาระโอกาสต่างๆ ที่ได้พบปะกัน สี่ การจัดเก็บความรู้ ส่วนใหญ่แล้ว ความรู้จะถูกจัดเก็บไว้ในตัวบุคคล ผ่านความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นสูตรการทำหมี่กรอบ หรือสูตรการทำน้ำพริก แต่ก็มีการจัดเก็บในรูปแบบการจดสูตรต่างๆ ไว้ในสมุด แผ่นป้าย และบอร์ด เพื่อใช้เป็นแหล่งในการเรียนรู้ของบุคคลต่างๆ ห้า การถ่ายทอดความรู้ มีการถ่ายทอดความรู้โดยตรงให้กับคนในครอบครัว และกับสมาชิกคนอื่นๆ ภายในชุมชน รวมถึงมีการถ่ายทอดให้กับบุคคลภายนอกที่เข้ามาศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้ หรือบางครั้งมีการไปถ่ายทอดความรู้ให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง